สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แพรมาแชร์เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการใช้งาน vlookup นะคะ ตัวนี้แพรเพิ่งเจอมาเมื่อวันก่อนเลย เพราะว่าแพรมีปัญหาในการใช้งาน vlookup นะคะ ก็คือตอนที่แพรเขียนสูตร vlookup เนี่ยเพื่อดึงข้อมูลมาลงชีตรวมนะคะ แพรก็ต้องใช้ vlookup เนี่ยเชื่อมไปที่ชีตเดือนมกราอ่ะอันนี้เป็นชีตเดือนมกราแพรจะดึงข้อมูลของเดือนมกราเนี่ยมาลงในไฟล์รวมนะคะ แล้วแพรมีทั้งหมดอ่ะสมมุติตอนนี้มีสามชีตแพรก็ต้องดึงข้อมูลของเดือนกุมภามกรากุมภามีนาที่อยู่แยกแต่ละชีตเนี่ยมาลง แล้วทีเนี้ยมันเสียเวลาเพราะว่าแพรต้องเขียนสูตร vlookup เนี่ยลิงก์ไปที่ชีตแต่ละชีตนะคะ แยกกันวิธีการเขียนสูตร vlookup นะคะ มาดูตัวอย่าง ก็คือเราเนี่ยจะเริ่มด้วย vlookup แล้วก็ keyword ที่เราต้องการค้นหานะคะ อย่างเช่นเราต้องการรู้ว่าข้อมูล quantity เนี่ยของ pen เนี่ยปากกาเนี่ยที่เดือนมกราเนี่ยมีเท่าไหร่ เราก็ใส่เป็น ซี ห้า เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็น range ที่เราไว้ใช้หาข้อมูลนะคะ ก็มาดูที่ชีทที่เราต้องการค้นหานะคะ range ที่เราจะต้องการเพื่อดูข้อมูลเนี่ย ก็คือตั้งแต่เป็น ซี สี่ จนถึง ดี แปด นะคะ ก็คือก็เริ่มต้นที่ตัว keyword เป็นตัวแรกนะคะ แล้วก็กางไปจนถึงข้อมูลที่เราต้องการค้นหา อ่า ในที่นี้ก็คือ ซี สี่ จนถึง ดี แปด นะคะ แล้วก็เลขสองตรงนี้หมายถึงว่าตั้งแต่หลักแรกของ keyword เนี่ยไปจนถึงตัวที่เราต้องการค้นหาเนี่ยค่าที่เราต้องการเนี่ยเป็นลำดับที่เท่าไหร่ในที่นี้ก็คือลำดับที่สองนะคะ เพราะว่าตัวแรกคือตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ก็คือตัวที่สอง แล้วก็ for ก็คือเราต้องการให้มัน exact match นะคะ ก็คือ match กันตรงเป๊ะ แล้วก็ดึงมาข้อมูลมานะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการเขียนสูตร vlookup เบื้องต้นเนี่ย แพรต้องนั่งเขียนทีละอันทีละอัน แล้วตัวอย่างเนี่ยมันมีแค่สามเดือนจริงๆ แพรต้องดึงข้อมูลหลายเดือนกว่านี้นะคะ แพรก็ลองคิดดูว่ามันมีวิธีอื่นไหมที่เราสามารถแทนอะไรสักอย่างหนึ่งลงไปในสูตรอะเพื่อให้มันมาจับกับชื่อเดือนเลย แล้วแพรก็จะใช้เป็นการลิงก์ชื่อเดือนลงไปในสูตร vlookup อ่ะ มันก็มีนะคะ ถ้าเราค้นมันก็จะเจอวิธีการเขียนนะคะ คอนเซปต์ง่ายๆ เหมือนเราสร้างเทคขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อแทนตัวนี้นะคะ โดยที่เทคเนี่ยมันก็ลิงก์กับชื่อเดือนตรงนี้ เดี๋ยวแพรเขียนให้ดูนะคะ แพรจะเอาตัวนี้มาแปลงข้อมูล ให้เป็นรูปเทคก่อน เทคที่ลิงก์กับชื่อเดือนนะคะ อ่ะ เราจะสร้างตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็กดเท่ากับตัวที่เราอยากให้มันเปลี่ยนแปลงก็คือบรรทัดนี้นะคะ ถ้าเกิดเราลากไปด้านขวาเนี่ย แล้วยังให้มัน fix อยู่เนี่ย แพรจะเลือกใส่ string ตรงนี้นะคะ ดี สี่ แล้วก็จะ and and ด้วยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแพรไปก๊อปก่อน เราได้เดือนมาแล้วนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยเราใช้ตัวเดียวกัน ก็คือตรงนี้ แล้วก็เปิดด้วย and นะคะ ดี สี่ แล้วก็ and อ่า ถ้าเกิดเป็น text ต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูครอบด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดแพรลากไปด้านขวาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมจะเป็น Feb March เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยมัน and อยู่กับเซลล์ที่เป็นบรรทัดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแปรผันตามช่องที่เราลากสูตรไปนะคะ อ่า เราได้ตัวแปรของเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะก๊อปไปใช้ในสูตร vlookup แพรจะก๊อปตัวนี้ไปใช้นะคะ ที่เราเขียนเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวแทนตัวนี้ด้วยสูตรตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แทนที่ตัวแจนเนี่ยจะเป็น fix เราก็จะเอามาแทนค่าตรงนี้ กด enter อ่า ตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าขาดสิ่งสำคัญก็คือฟังก์ชัน indirect ใส่ครอบเข้าไปก่อน ตรงนี้นะคะ indirect เนี่ยใส่ครอบเข้ามาเพื่อที่ว่าตรงนี้มันเป็น text เราจะเปลี่ยน text ให้เป็นตำแหน่งอ้างอิงบน Excel ได้เนี่ย เราต้องใส่คำว่า indirect เข้าไป แล้วสูตรเราก็จะใช้งานได้ เห็นไหมได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ อ่า เดี๋ยวแพรจะลากสูตรนะ การที่เราจะลากสูตรได้เดี๋ยวเราต้อง fix ตัวเลขก่อน โดยใส่ s dollar เข้าไป ถ้าใส่อย่างเงี้ยหมายถึงแพรจะ fix หลักนะคะ แต่แถวเนี่ย เนี่ย มันก็ถ้าเกิดแพรลากลงมันก็จะเป็นแถว ห้า แถว หก แถว เจ็ด อ่า ถ้าเกิดตรง keyword เนี่ย มัน มันต้องเป็นหลักเดิมเท่านั้นนะ ส่วนตรงนี้ก็ fix ถูกที่แล้วนะคะ ก็คือชื่อเดือน เดือนเนี่ยก็คือให้หลักเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามเดือนที่เราลาก ส่วนแถวก็ยังต้องเป็นเดือนเนี่ยมันอยู่หัวข้อเดือนจะอยู่ที่แถว สี่ ตลอดนะ ก็ให้ fix ที่แถว สี่ เอาไว้ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยกด enter แล้วก็ลากสูตรมาใช้งาน อ่า ตรวจสอบดูสักเดือนไม่ต้องตื่นเต้นดูเดือน Jan ก่อน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่า ได้เท่ากับที่เราเขียนเองเลย แล้วลองลากไปด้านขวาดู อ่า เห็นไหมคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับที่เราเขียนโดยแยกชีตนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาแยกชีตจำทีละอันทีละอันให้เสียเวลาแล้ว ถ้าเกิดเรามีหลายชีตเนี่ย เราก็สามารถลากสูตรตรงนี้ได้ยาวเลย โดยที่เราไม่ต้องไปผูกสูตรใหม่นะคะ ข้อจำกัดของมันก็มีนะคะ ถ้าเกิดเราเขียนสูตรแบบนี้เนี่ย บรรทัดที่เรากางข้อมูลเนี่ย มันจะต้องเท่ากันทุกอันนะคะ แต่ถ้าบังเอิญอ่ะ เดี๋ยวแพรวให้ ให้ ให้ตัวเลือกมาอีกหนึ่งอันนะคะ แต่ถ้าเกิดบังเอิญว่าเรามีเดือน April เพิ่มเข้ามานะคะ เป็นโจทย์เพิ่มให้เสริมความเข้าใจ และเดือน April เนี่ย ข้อมูลมันยาวกว่าทุกๆอันนะ วิธีการแก้ไขไม่ยากนะคะ ให้เลือกข้อมูลตัวที่ยาวที่สุด ถ้าข้อมูลตัวที่ยาวที่สุดเนี่ย มันอยู่ที่บรรทัดที่ สิบสาม เราเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ ให้จาก แปด เนี่ย ให้เป็น สิบสาม แทน ให้เท่ากับตัวที่ยาวที่สุด มันก็จะได้เวลาที่มันดึงข้อมูลเนี่ย มันก็จะได้คลุมมาจนถึงตัวสุดท้ายของชีทที่ยาวที่สุดนะคะ ขอแค่คอลัมน์เนี่ยตรงกันก็พอ จะยาวข้อมูลจะยาวแตกต่างกันแค่ไหนก็ได้ให้ใส่แถวที่มันยาวมากที่สุดก็พอ มันจะได้ครอบคลุมข้อมูลที่เราจะดึง อ่า แล้วลองลากข้อมูลดูนะคะ นี้แพรมีซ่อนเอาไว้คำตอบ อันนี้ก็คือจะเป็นการจำสูตรไปที่ชีต April เองนะ ซึ่งแตกต่างกับอันนี้นะคะ อันนี้ให้มันแปรผันตามหัวข้อเดือนข้างบนนะ นี่ เจ็ดสี่สี่ศูนย์ หกเจ็ดห้าสี่ ตัวนี้ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เพราะแพรคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ เพราะว่าแพรก็เอาไปใช้ทำประโยชน์มาแล้ว มันไม่ต้องมานั่งลิงก์หลายๆชีตนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เป็นความรู้ที่ค้นพบแล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดใครมีความรู้อะไรดีๆ ก็มาช่วยกันแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ